สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย ว่าแอปพลิเคชันนี้จะมีการใช้งานแบบไหนบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกให้เราเข้า Play Store หรือ App Store แล้วค้นหาคำว่าแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย เมื่อค้นหาแล้ว ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ แต่ให้เราสังเกตไอคอนของแอป หรือสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย คือจะมีสัญลักษณ์รูปใบไม้สีทองนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเลือกและกดติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยครับ หลังจากที่กดติดตั้งเสร็จแล้ว ให้กดเปิดแอปพลิเคชัน ก็จะพบกับหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทยนะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่า Go ก็จะขึ้นเป็นหน้าแรกของตัวอักษรไทย ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะครับ จากนั้นให้เราเลือกอักษรที่เราอยากเรียนได้เลย เมื่อกดเลือกอักษรที่เราอยากเรียนได้แล้ว ต่อไปก็จะปรากฏหน้าของตัวอักษรนั้นๆ พร้อมคำอ่าน มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมกับตัวอย่างคำที่มีตัวอักษรนั้นๆ หากอยากได้ยินเสียงอักษรนั้นๆ ให้กดตรงสัญลักษณ์รูปหู เราก็จะได้ยินเสียงของตัวอักษรนั้นๆ เราสามารถกดซ้ำๆได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ หากต้องการเรียนรู้อักษรถัดไป ให้กดเครื่องหมายถัดไปทางขวามือสุด หรือหากต้องการกดย้อนกลับไปยังตัวอักษรตัวก่อน ให้กดเครื่องหมายย้อนกลับทางขวามือสุด ถ้าหากไม่ต้องการกดถัดไป หรือกดย้อนกลับทีละครั้ง สามารถกดออกจากหน้าอักษรนั้นๆ ได้โดยการกดปุ่มออกด้านบนซ้าย ก็จะพบกับหน้าที่มีตัวอักษรครบทุกตัวเช่นเดิม และหากต้องการใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรือการตั้งค่า หรือการออกจากระบบจากแอปพลิเคชัน ให้ไปกดที่ปุ่ม Home นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทยนะครับ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทยกันนะครับ ประโยชน์ก็คือเพื่อศึกษาอักษรไทย การเริ่มเรียนภาษาไทยในครั้งแรก เพื่อฝึกทักษะการจำ การอ่านออกเสียงตัวอักษรในภาษาไทยนะครับ คุณสมบัติของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย 1. เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาไทยครั้งแรก หรือชาวต่างชาติ 2. มีการอ่านออกเสียงอักษร และคำอ่านที่เป็นตัวอักษร 3. มีการยกตัวอย่างคำที่เขียนด้วยตัวอักษรนั้นๆ ข้อดีของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย 1. ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน 2. สามารถเรียนรู้และจดจำได้ง่าย 3. ผู้เรียนสามารถอ่านออกเสียงได้จากการฟังและการอ่าน 4. สามารถฟังซ้ำๆได้ตลอดเวลา ข้อเสียของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย 1. มีการยกตัวอย่างคำน้อยเกินไป 2. มีฟังก์ชันในการทำงานน้อยเกินไป และข้อจำกัดของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย คือไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันระหว่างออฟไลน์ได้ ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการใช้งาน ประโยชน์ คุณสมบัติ ข้อดี ข้อเสีย และข้อจำกัดของแอปพลิเคชัน Baithong อักษรไทย ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการศึกษาอักษรไทยของทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย